รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
อ่ะ วันนี้กลับมาเจอเจอพร้อมหน้าพร้อมตา
อ้าวมีแฟนรายการเข้ามาแล้ว
ไม่ต้องแปลกใจนะ วันนี้เราใส่เสื้อยืดกันทั้งคู่เลย เดี๋ยวจะมาเฉลยท้ายรายการ
อ่า
อ่า ว่าทำไมวันนี้ใส่เสื้อยืดนะคะ
อ่าวันนี้มีแฟนรายการเข้ามาแต่
อ่า
วันเลยนะอ่าเข้ามาเริ่มรายการพร้อมเราเลยนะคะ
ใช่ไหมอ่า นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามกันนะคะติดตามกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
รับรองว่าปลายปีนี้มีข่าวดีแนๆ
อย่าลืมนะสำห่รับ top fan
top fan นะ
ต้องเป็น top fan ของเราให้ได้
top fan เท่านั้นเท่านั้น
อ่า
เท่านั้นนะ ปรากฏว่าพรึบขึ้นมา top fan เต็มไปหมด <laughs> อืม
ทุกคนคือ top fan หมดเลยอ่าไม่เป็นไรคือ top fan เนาะ
อืม
อืม
อ่ะ โอเค เรามาสรุปภาพรวมเรื่องของข่าวสารทางด้านพลังงานที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่แล้วกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะคะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปเริ่มกันที่กระทรวงพลังงานก่อน
ค่ะ
สัปดาห์ก่อนหน้านี้ สองสัปดาห์ก่อน ก็มีสถานการณ์เรื่องของสงครามในตะวันออกกลางใช่ไหมคะ ระหว่างอิสราเอล เลบานอน อิหร่าน แล้วก็ฮามาสใช่ไหมคะ ก็ส่งผลให้แบบราคาน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ปรับตัวสูงขึ้นแบบทันทีเลยเนาะอืม
ใช่ โดยเฉพาะเรื่องความกังวลเกี่ยวกับสงครามของอิสราเอลกับอิหร่าน
ค่ะ
ที่กังวลว่ามันจะมีการขยายตัวออกไป
อืม
แต่นับจากวันที่อิหร่านเนี่ยยิงขีปนาวุธไปที่อิสราเอล
ค่ะ
ณ วันนี้อิสราเอลก็ยังไม่ได้มีการตอบโต้ใดๆเนาะกับทางอิหร่าน ก็ภาวนานะ ภาวนา ว่าไม่อยากให้สงครามขยายวงมากกว่านี้ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็มีการวิเคราะห์กันออกมาว่า เฮ้ย แล้วแบบ เอ่อ ถ้าสมมุติแบบมันบานปลายรุนแรง แล้วมันเกิดมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสขึ้นมา
อือฮึ อ่าใช่ซึ่งเป็นช่อง
ซึ่ง
ทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญอ่า
ใช่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ของน้ำมันโลกเลยนะ จะต้องผ่านตรงนั้น เพราะว่าประเทศในตะวันออกกลางหลายประเทศมาก
ค่ะ
เขาใช้
เส้นทางนี้ไงอ่าใช่
อ่าเส้นทางนั้นลำเลียงออกมานะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าณวันนี้ก็ยังถือว่ายัง ยังไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆคุณกัญญาเพราะมันมีหลายๆประเทศ
อืม ค่ะ
อยู่ๆแบบอิหร่านเขาคงไม่ไปปิดหรอก
ใช
อะไรอ่ย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ผลกระทบจะเยอะ
แต่เราก็ภาวนาว่าไม่ให้เกิดขนาดนั้น ทีนี้อันนี้ก็มีการ อ่า มีการวิเคราะห์กันออกมาว่าในกรณีถึง สอง สาม สี่ ราคาน้ำมันน่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่ยังไงจะขาดแคลนไม่ขาดแคลนอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้ทางกระทรวงพลังงานเองก็ออกมาเนาะ คุณประเสริฐสิงห์สุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงานก็ออกมาพูดนะว่าก่อนหน้านี้ก็คือกังวลเรื่องสถานการณ์สงคราม เอ่อ เกี่ยวกับอิสราเอล แต่กระทรวงพลังงานก็เตรียมแผนรับมือไว้ละเพราะว่า
อ่าพร้อม
เพราะว่าเรามีสำรองน้ำมันตามกฎหมาย ซึ่งเพียงพอใช้ได้ถึง ยี่สิบหก วันนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือตามกฎหมายนะ แต่คือสำรองจริงอะ สำรองจริงอะ ที่อยู่ในคลังในถังในท่อ
และระหว่างการเดินทางมาถึงอีกอ่าใช่
และระหว่างการขนส่งที่จะมาประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็ที่มีคำสั่งซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ก็ได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วง
อ่า
แต่ว่าคุณวีรพัฒน์เกียรติเฟื่องฟูรองปลัดกระทรวงพลังงานนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าคือตอนนี้กระทรวงพลังงานก็พยายามติดตามใกล้ชิดแล้วเนาะก็ต้อง
เหมือนต้องดูเนาะอ่ามันต้องใช่ใช่
ต้องติดตามไปเรื่อยๆ คือยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า หรือว่าแบบ
อ่าใช่
จะค่อยๆเงียบไปหรือว่า
หรือจะดีขึ้นเรื่อยๆก็นะต้องดูแลตรงนั้น
เออใช่ไหมคะ อ่า แต่ว่าปริมาณสำรองน้ำมันในประเทศเนี่ยยังไม่ต้องห่วง ปัจจุบันเนี่ยมีปริมาณน้ำมันดิบคงเหลือ สามพันสามร้อยหกสิบห้า ล้านลิตรนะคะ ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการใช้ในยี่สิบหก
อือฮึ
วัน
ค่ะ
น้ำมันดิบที่อยู่ระหว่างการขนส่งเนี่ย สองพันห้าสิบห้า ล้านลิตรใช้ได้อีก
ค่ะ
สิบหก วัน
อืม
แล้วก็มีน้ำมันสำเร็จรูป สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านลิตร ใช้ได้ ยี่สิบ วัน รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ย หกสิบสอง วัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่อง เรื่องน้ำมันจะขาดแคลน ยังมีปริมาณ
อ่า ที่สามารถดูแลได้สำรองได้เนาะ
น้ำมันสำรองใช้อ่า เพียงพอในประเทศนะคะอืม
ค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนนี้หลายๆคนก็จับตามองนะ
ค่ะ อือฮึ
ในเรื่องของนโยบายการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนกับกัมพูชาอ่าซึ่งอันนี้คือมีข้อตกลงมานานแล้วเนาะแล้วก็มีการเจรจากันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ คือคือล่าสุดเนี่ยเขาพยายามจะยึดไอ้ตัว
อืม
อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยและกัมพูชา
ค่ะ อืม
ว่าด้วยพื้นที่ที่ไทยกับกัมพูชาเนี่ยอ้างสิทธิในไหล่ทวีปทับซ้อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ค่ะ
ซึ่งเขาเรียกว่าตัวนั้นนะ เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อ่า
ซึ่ง เอ็ม โอ ยู ตัวนั้นนะมันจะแยกไง
ค่ะ
ว่า การการเจรจาจัดทำข้อตกลงแบ่งเขตทางทะเลนะ
ค่ะ
ในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนเหนือเส้นละติจูด
สิทธิ์ทับซ้อนค่ะ
สิบเอ็ด องศาเหนือก็คือขึ้นไปด้านบน
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมคะ และการเจรจา จัดทำข้อตกลงสำหรับการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียม ซึ่งอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนกันใต้เส้นละติจูด
อ่านี่ใต้ลงมา
สิบเอ็ด องศาเหนือนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าแบ่งอย่างเงี้ยแล้วเจรจาเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนปิโตรเลียมอาจจะง่ายกว่าซึ่งมีพื้นที่ประมาณ
อือฮึ ค่ะ อ่า
หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรนะคะ
ค่ะ
นี่มันก็เลยยึดตัวนี้เป็นหลัก
เป็นหลักก่อนอ่า
อ่า ทีนี้ก็มีความคืบหน้ามาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะก็
อืม
ตอนนี้เองนะคะคุณแพทองธารชินวัตรนะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้มีการแถลงเรื่องนี้ต่อต่อรัฐสภาด้วยเป็นนโยบายเลย
ค่ะ อืม วันที่วันที่ที่แถลงที่รัฐสภาแถลงเรื่องนี้เลยว่าจะเร่งอือฮึ
ใช่ใช่เรื่องนี้เลยนะคะบอกว่าจะขับเคลื่อนนโยบายการเจรจาบนพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะทำเป็นนโยบายเร่งด่วนนะคะเพราะว่าต้องการลดต้นทุนทางด้านพลังงานอ่ะ
อือฮึ ใช่
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้มีการพบกันแล้วนะคะระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีเนาะกับ
อืม
ฮุนมาเน็ตนะคะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะในระหว่างการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่ประเทศลาวเมื่อวันที่
อือฮึ
เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
อือฮึอือฮึ
ก็คุยกันเรื่องนี้
ค่ะ
แนวทางก็เป็นแบบเดิมก่อน
อืม ทีนี้เนี่ย คือเอาถึงต่อให้มีการแยก อ่า ข้างบนข้างล่างเนี่ย
อืม
แล้วเจรจาเฉพาะตรงพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ได้ง่ายๆนะ
อ่ามัน
เพราะว่าแบบมันเป็นผลประโยชน์อ่ะ
<laughs> ค่ะ
อ่า มันก็เราก็กลัวว่ามันจะนำไปสู่ คือถ้าเจรจาไม่ดีก็จะนำไปสู่เรื่องของ
อืม
คือดินแดนอ่ะ ที่แบบอาจจะ
มันพื้นที่ของแบบประเทศเนาะอ่า
เอ่อ ทั้งสองประเทศเลยมันเซนซิทีฟมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะ พื้นที่ตรงนั้นน่ะ ก่อนที่จะเป็นข้อพิพาทและหยุดให้สัมปทานไปอ่ะ
อือฮึ
คือทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาเนี่ย เคยมีการให้สัมปทานมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ของของไทยเนี่ย ของไทยเนี่ย อ่า ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะ
อือฮึ นานมากดิฉันยังไม่เกิดเลยนะอ่า
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดใช่คือนานมากนะ
ค่ะ
ให้ไปทั้งหมดอ่ะ หกแปลงหกแปลงหกแปลงนะคะ
หกส่วนด้วยกันเนาะอืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชฟรอน เป็นอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ส่วนทางกัมพูชาเนี่ยก็ให้ไปสามแปลงนะคะ
ค่ะ
ก็ของเขาเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นโคโนโคอะไรแบบนี้
อือฮึ
ซีนอกอะไรประมาณนี้
ค่ะ
โททอล อะไรเนี่ย โทเทล นะคะ
ค่ะ
อ่า ทีนี้เนี่ยก็หยุดให้สัมปทานไปเพราะมี
อืม
มีการพิพาทเกิดขึ้นใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงดี
อ่ะ
ก็รัฐบาลนี้ก็ ก็เร่ง
อ่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วก็บอกให้ ให้คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ย บอกเข้ามาช่วยดูด้วย เพราะกระทรวงพลังงานก็กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ก็ศึกษามาอย่างต่อเนื่องเนาะใช่
ดูเรื่องนี้อยู่ เรื่องสัมปทาน เรื่อง พีเอฟ ซี ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ เรื่องอะไรพวกนี้อยู่
ใช่ค่ะ
มีข้อมูลอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย คือคุณพีรพันธ์ก็อยากคุยเรื่องนี้นะ แต่มันยังมีปัญหาติดที่ว่าคณะทำงานยังเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม อืม ค่ะ
เพราะนั้นต้องรอให้คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะทำงานชุดใหม่ก่อน
แต่งตั้งใหม่ก่อนอ่า
คุณพีรพันธ์ถึงจะเข้ามาได้นะคะ
ตั้งคณะทำงานเข้าไปทำงานได้เนาะอืม
แล้วจริงๆอ่ะมีการแบบ เอ่อประมาณการนะคุณ
ค่ะ
ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีศักยภาพของก๊าซธรรมชาติถึง
อืม
สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตเลยนะ
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
แล้วก็น้ำมันดิบถึง สามร้อย ล้านบาร์เรลเลยนะ
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็มองว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามีการสำรวจขึ้นมานะ คาดว่านะจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะ
อืม
หรือสา อ่า สิบล้านล้านบาท
สิบ ล้านบาทอ่าใช่ค่ะ
โอ้โห นะคะ แต่ว่า อ่า คือมองแล้วเนี่ย อ่า ตอนนี้ถือว่าความคืบหน้าเป็นไปได้ด้วยดี
เพราะว่าความสัมพันธ์ของรัฐบาลชุดนี้กับทางกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะดีเนาะอ่าก็มีโอกาส
อ่า ใช่ อ่าค่อนข้างดี ค่อนข้างจะดีนะคะ ก็มีโอกาส
เพราะว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าขุดนำมาใช้ได้เนี่ยก็เป็นประโยชน์ทั้งสองประเทศนะ
อืม ค่ะ
เนาะมูลค่ามันเยอะเนาะแล้วก็
อืม เยอะมาก
ราคาพลังงานก็มีโอกาสที่จะลดลงด้วยนะ
แล้วเอาจริงๆนะ จังหวะนะ จังหวะที่ควรใช้เนี่ย จริงๆควรจะเป็นช่วงนี้แหละ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เรากำลังอยู่ในช่วงระหว่างเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงาน
ค่ะ
จากฟอสซิล อ่า ฟอสซิลก็คือพวกน้ำมัน พวกก๊าซธรรมชาติ พวกถ่านหิน พวกอะไรพวกเนี้ย
ถ่านหินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งมันปล่อยพวกคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู เนี่ย มันก็จะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะ เรากำลังเปลี่ยนผ่านไปใช้พลังงานสะอาด พวก อ่า พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลม
อืม
พลังงานคลื่น พลังงานชีวมวล พลังงานอะไร แล้วแต่ระบบกักเก็บพลังงาน ซึ่งก๊าซธรรมชาติอ่ะ มันเป็นตัว ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่สะอาดกว่าน้ำมัน สะอาดกว่าถ่านหิน สะอาดกว่าอะไรเงี้ย มันก็เลยยังมีความจำเป็นในช่วงแบบ ยี่สิบสามสิบ ปีนี้ คือถ้าเอาขึ้นมาใช้ในช่วงเนี้ย ถือว่ากำลังดี
ค่ะ
กำลังดีแต่ถ้าพ้นอย่างนี้ไปอ่ะ
อืม
สามสิบ ปีข้างหน้า มันอาจจะเป็นทรัพยากรที่ไม่สำคัญแล้ว
ที่ไม่ได้อ่าไม่ได้จำเป็นแล้วเนาะ
โลกเราอาจจะเป็นพลังงานสีเขียวทั้งหมดเลยก็ได้ใช่ไหม
ใช่หรือว่ามีเชื้อเพลิงอื่นๆเข้ามาทดแทนแล้วเนาะณเวลานั้น
ใช่ใช่ แล้วจังหวะนี้ก็คือเราก็มันมีปัจจัยภายนอกพวกสงครามอะไรเยอะ มันมาเอฟเฟกต์กับพวกราคาน้ำมันราคาก๊าซ
ใช่
ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละ ถ้ามันขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ประเทศไทยก็ได้ประโยชน์ กัมพูชาก็ได้ประโยชน์
ใช่
กัมพูชาเขานำเข้าพลังงานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณ
ค่ะ
เออ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
แต่ดีที่ว่าความต้องการใช้เขาไม่เยอะไงอ่าใช่
นะ เขาน้อยน้อยใช่
ค่ะ
บ้านเราจะใช้เยอะนะคะ อืม
ค่ะ
ติดตามต่อค่ะ ถ้าเป็นเรื่องดีอยากให้มันประสบความสำเร็จในเวลารวดเร็ว แต่ว่ามันต้องอยู่บนพื้นฐานของความรอบคอบนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ความรอบคอบด้วยนะคะ
ต้อง
ไม่ใช่ว่าเร่งอย่างเดียวเห็นผลประโยชน์แล้วแบบ โอ้ จะเอาก๊าซขึ้นมาใช้อย่างเดียว แต่ไม่ได้ดูอะไรเลย เพราะว่ามันไปเกี่ยวพันเรื่อง
สุดท้ายต้องให้เป็นผลประโยชน์ของประเทศเนาะ
เอ่อ ร่วมกันร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชา
อืมใช่
ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตกลงกันด้วยดีนะคะ แล้วก็ได้ใช้พลังงานด้วยกันทั้งคู่ในราคาที่
ค่ะ
จับต้องได้ ต้องใช้คำว่าแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
และดิฉันจะพาไปอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะคะ
อือฮึ
เป็นความร่วมมือนะคะของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผนะคะ เขาได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจนะคะว่าด้วยความร่วมมือทางวิชาการ ด้านเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ กับสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะคะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ จิสด้าอืม
ใช่ค่ะ โดยคุณเทพรัตน์เทพิทักษ์นะคะ ผู้ว่าการกฟผนะคะ บอกว่าก็การลงนามครั้งนี้เนี่ยนะคะ เป็นการมุ่งเน้นในเรื่องของการเอาเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศเนี่ย
อืม อือฮึ
มาสร้างนวัตกรรม เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับภารกิจของกฟผ
อืม เอ๊ะยังไงยังไง
อ่า รวมไปถึงเอาความร่วมมือนะคะในการพัฒนาบุคลากรด้วยทางด้านเทคโนโลยีนะคะสารสนเทศ
อืม อือฮึ
และก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านวิชาการ
ค่ะ
การใช้นวัตกรรม แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์ระหว่างสองหน่วยงานด้วยกันอ่ะ
อือฮึ
ผลิตมาใช้คิดมาใช้อ่ะนะคะ
อ่า อืม
ซึ่งกิดด้าเองเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ถือว่ามีความเชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็มีศักยภาพในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
อืม
โดยข้อมูลจากดาวเทียม และก็ข้อมูลสารสนเทศเนี่ยนะคะ ประกอบกับความร่วมมือในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมด้านปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ
อื
เข้ามาช่วยสนับสนุนเรื่องของการดำเนินงานของกฟผได้
ม อืม
อ่าอย่างเช่นเรื่องการประเมินประมาณการผลิตไฟฟ้า
เช่นอะไรบ้าง อ๋อ
จากแผงโซลาร์เซลล์
อ๋อ
ปกติต้องแบบมานั่งคำนวณอะไรอย่างนี้
อันนี้ประเมินเลย
อันนี้ก็ใช้เทคโนโลยีเลย
แดดจะออกเมื่อไหร่ ความเข้มของแสงเท่าไหร่ผลิตโซลาร์เซลล์ได้เท่าไหร่ล่วงหน้าสำหรับวันนี้
ใช่
พรุ่งนี้ ชั่วโมงหน้า
ใช่
อะไรอย่างนี้
ก็จะถูกต้องแล้วก็แม่นยำมากขึ้นนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ยังสามารถไปใช้ในการติดตามการเปลี่ยนแปลงพื้นที่
อืม
เรื่องของการตรวจสอบการบุกรุกในพื้นที่เขตสายส่งไฟฟ้าด้วย
แนวสาย ซึ่งอันตรายมากนะ
เพราะว่าสายส่งไฟฟ้านี่มีทั่วประเทศ
อ่า
บางครั้งมันออกไปในพื้นที่ห่างไกล
ใช่ ก็อาจจะมีคนไปขโมยน็อต น็อตตัวหนึ่งอย่างนี้เลยนะคุณตัวใหญ่มาก
ค่ะสายไฟอะไรอย่างนี้เนาะ
ซึ่งมันอันตรายนะ มันอันตรายอืม
ค่ะ อืม
แต่ก็ยังมีคนทำ
รวมไปถึงพื้นที่ต่างๆของกฟผด้วยนะ
อืม
แล้วก็ยังสามารถช่วยในการประเมินศักยภาพพลังงานประเภทต่างๆได้
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลม
อืม
พลังงานแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้ก็เข้ามาช่วยได้เหมือนกันนะคะ
อืม อ่า ค่ะ อ่า แล้วก็ดูบริษัทลูกมั่ง บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
ค่ะ
เอ็กโกกรุ๊ป นะคะ
อืม
ออกมาบอกแล้ว คุณจิรพรศิริคำ กรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะ เอ็กโกกรุ๊ป บอกว่า เนี่ยเตรียมละ อ่า รอบสองที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือว่าสำนักงานกกพเนี่ย จะเปิดโครงการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนรอบที่สองนะคะ อ่า ตอนนี้ประกาศแล้วใช่ไหม เพิ่งประกาศไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ค่ะ
บอกว่า อ๋อ เอิ่ม บอกว่าจะเอาโครงการเดิม
ค่ะ
ที่ ที่ผ่าน เขาเรียกว่าเกณฑ์คะแนนขั้นต่ำทางด้านเทคนิค
อ่า ระดับหนึ่งมาแล้ว
อ่า แต่ว่าไม่ได้คัด
เนาะ
ได้รับการคัดเลือกในรอบแรก
ค่ะ
เอามาพิจารณาในรอบนี้
อืม
โดยที่ประกาศ อ่า รับซื้อไฟฟ้าก็คือเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
อือฮึ ค่ะ
เพื่อประกาศออกไปแล้วก็บอกให้เอกชนบอกว่า เอ้ย ใครจะยื่นเข้าโครงการนี้ไหม เพราะว่าอาจจะมีบางโครงการที่แบบ
ถอนตัว
เออ ถอนตัวหรือบางโครงการก็
อืม
อ่ะ ต้อง ต้องยืนยันว่า
ยื่นต่อใช่
ฉันจะเอาต่อนะ
จะทำต่อ
อ่าซึ่งคุณจิรพรบอกว่า
ค่ะ
Eco Group เนี่ย
อืม
มีโครงการพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินเนี่ยกว่า สิบโครงการเลยนะ
ค่ะ อ่ะ เยอะนะเนี่ย
อ่า เยอะที่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในรอบแรก
ค่ะ
แต่ไม่ได้รับคัดเลือกนะคะ
อือฮึ
ก็จะเอามายื่นประมูลในรอบที่สองอ่า
ในรอบนี้ อ่า
เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการที่จะช่วยสนับสนุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนใน portfolio ของ Eco Group เนี่ยให้เพิ่มขึ้น
อืมค่ะ
เพราะว่า Eco Group เนี่ยเขามีเป้าหมายใช่ไหมคะ ที่จะเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มาลุ้นกันนะคะว่า สิบ โครงการเนี่ยจะได้มากน้อยแค่ไหน อ่า
<laughs> ก็ถือว่าเยอะนะ อ่ะ ลองดูนะรอบนี้อาจจะมีคนมายื่นไม่เยอะก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หรือไงก็ต้องลองดูเนาะ
ค่ะ อือฮึ
ในขณะที่อีกหนึ่งบริษัทนะคะ บริษัท บีกิม พาวเวอร์ จำกัดมหาชนหรือว่า บีกิม นะคะ โดยคุณฮารันลิงนะคะ
อือฮึ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ บีกิม พาวเวอร์ นะคะ บอกว่า
อือฮึ
ทาง บีกิม พาวเวอร์ แล้วก็บริษัทย่อย แล้วก็การค้า การร่วมค้า แปด บริษัทนะคะ
อือฮึ
ซึ่งทาง บีกิม เนี่ยถือหุ้นร่วมกับบริษัทพันธมิตรอื่นอยู่นะคะ ก็ได้มีการ
อือฮึ
ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับกฟผ.
อือฮึ
และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นระยะเวลา
อือฮึ
ยี่สิบห้า ปีค่ะเพื่อร่วมกันพัฒนาแล้วก็ดำเนินโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ อือฮึ
แบบติดตั้งบนพื้นดินหรือว่าโซลาร์ฟาร์มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีกำลังการผลิตติดตั้งตามสัญญารวมนะคะ สองร้อยหกสิบห้าจุดสามหก เมกะวัตต์ ก็
อือฮึ
เริ่มจะมีการกำหนดเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงปี
อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
อือฮึ
ก็ค่อยๆทยอยเปิดไปเรื่อยๆนะคะ
อือฮึ ค่ะ อ่ะ แล้วก็ทางบางจากนะคะ
ค่ะ
โดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบางจาก และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเนี่ย
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนะคะ ขอเชิญชวนเนาะ บอกว่าคือบางจากเนี่ยเขาทำแคมเปญ
อืม
บางจากชวนปันน้ำใจช่วยผู้ประสบภัยมอบน้ำดื่ม หนึ่งล้านขวดนะคะ
อืมค่ะ
ก็คือเชิญชวนให้ลูกค้าที่ได้รับแจกน้ำดื่มเนี่ย หนึ่งจุดห้า ลิตร จากการเติมน้ำมันในสถานีบริการน้ำมัน
ค่ะ
บางจากแล้วก็เอสโซเดิมนะ
เดิม
ทั่วประเทศเลย
<laughs> ค่ะ
ที่ร่วมรายการนะ
อ่ะค่ะ
ที่ร่วมรายการบริจาคน้ำดื่มเนี่ย ก็คือเหมือนเติมแล้วได้แจกน้ำดื่มมา
สมมติว่าเราเติมแล้วเราได้น้ำ เราบอกว่าเราไม่เอา
อ่า
ขอบริจาค
บริจาค
อ่า
เพื่อบริจาคน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือโครงการเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าครบก่อน หนึ่ง ล้านขวด เป้าหมายของเขาคือให้ได้
อ่า
หนึ่ง ล้านขวด
ก็จบโครงการ
ก็สิ้นสุดเลยจบโครงการเลย
ค่ะ
อ่า นะคะ
ก็ถ้าสมมติว่าถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วมโครงการก็สมมติเวลาเราไปเติมน้ำมัน
ค่ะ อืม อ่า
เขาจะแจกน้ำมันใช่ไหมเอ้ยแจกน้ำ
แจกน้ำ <laughs> แจกน้ำมัน
<laughs> แล้วก็บอก
น้ำมันอะจ่ายตังค์อืม
นะอ่าแล้วก็จะแจกน้ำมานะแล้วก็บอกว่า
ใช่เขาจะมีเกณฑ์ไงว่า ถ้าเติมกี่ร้อยบาทจะได้น้ำหนึ่งขวดอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อ่า ซึ่งเราก็ปฏิเสธไปแล้วบอกว่า
อืม
ขอเข้าร่วมโครงการบริจาคน้ำดื่มเออก็สะดวกดีนะคือสามารถบอกพนักงานปั๊มได้เลยใช่ไหม
อืม อือหืออือหือ
อ่าหน้าร้านได้เลยเนาะ
ค่ะ อ่ะ อันนี้เรามาปิดท้ายกันเรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้ แล้วก็
จับตามองมากๆถึงใส่เสื้อตัวนี้ใช่ไหมอ่า
แล้วก็เป็นคำตอบว่าทำไมวันนี้เราถึงใส่เสื้อยืดใช่ ทำไมดิฉันถึงใส่
ดิฉันยังไม่ได้ไงเสื้อตัว้นี้เดี๋ยวต้องบอกทาง
เสื้อตัวนี อืม เดี๋ยวไปหาข้างหน้าคุณ ไปหาข้างหน้า
<laughs>
<laughs> นะคะ อ่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ากำลังจะมีงานแน่
อ่า
บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า จี ซี นะคะ
ค่ะ
เขาขอเชิญชวนคนหัวใจรักโลกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขากำหนดนิยามคำว่าอะไรรู้ไหม
อ่า
Generation Sustainability หรือตัวย่อก็คือ Gen S นั่นเองนะคะ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น
คือทุกวัยทุกอาชีพใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นก็แอบนี่ปิดคอม เปิดให้ดูเสื้อนิดนึง เห็นไหมคะเนี่ย ที่หน้าอกดิฉันเป็น Gen S นะคะ คุณกัญญา
ค่ะ อ่า
แล้วก็ที่ข้างลำตัวก็มีเหมือนกัน แต่ขออนุญาตไม่ลุกขึ้นยืนนะ
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะ
อ่าค่ะ
อันนี้นะคะ เสื้อตัวนี้
แล้วก็ที่สำคัญเสื้อตัวนี้ทำมาจาก
เป็นเสื้อจากการรีไซเคิลขวดพลาสติกคุณ
ค่ะ
จากการรีไซเคิลขวดพลาสติก ซึ่งเราเขียนอยู่ที่แขนเสื้อแล้ว ไม่แน่ใจว่าเห็นกันไหม
อืม
แปดขวดนะคะ
ค่ะ
ได้เสื้อหนึ่งตัวตัวนี้นะคะ ได้เสื้อหนึ่งตัวตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ใส่แล้วภูมิใจมากเป็น
อืม
Generation
เอส
Sustainability นะคะ Gen S นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง จี ซี เขาก็ขอเชิญเลยคน Gen S เนี่ย ทุกวัยทุกอาชีพ
ค่ะ อืม
มาร่วมกันหาคำตอบการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนในงาน จี ซี Sustainable Living Symposium สองพันยี่สิบสี่ Gen S Gathering นะคะ
ค่ะ
ในรูปแบบนะ เป็น Hybrid Event
อ่าคือสามารถไปร่วมงานได้
อ่า On ground ไปที่เลย
อ่าได้
ไปสถานที่จัดงานเลย
เขาจัดที่พารากอนฮอลล์ชั้นห้าสยามพารากอนค่ะ
หรือ อ่า หรือจะเป็นออนไลน์ก็ได้เข้าไปดูในออนไลน์นะคะ
ค่ะ
ภายใต้แนวคิดยั่งยืนไม่ยาก อ่า เมื่อก่อนเนี่ยโห จะทำเรื่องความยั่งยืนเนี่ยโห มันยากมากถูกไหม
บางครั้งอาจจะเอ๊ะมันคือเรื่องอะไรอ่าไกลตัวเราหรือเปล่าอืม
อ่า อ่า ซึ่งเขาจะจัดขึ้นวันศุกร์นี้นะคะ
ค่ะ
วันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งในงานแหละแน่นอนต้องมีการเสวนาในเรื่องของธุรกิจความยั่งยืนรอบด้านเลย
ค่ะ
แล้วก็การขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เป้าหมายของ Net Zero จากทุกภาคส่วน แล้วก็ยังมีนวัตกรรมด้วยที่คิดเพื่อโลกก็คือนวัตกรรม ดีๆ ที่จะทำให้โลกเราสะอาดขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนไอเดียจุดสร้างสรรค์ จุดแรงบันดาลใจกู้โลกเดือดด้วย ตอนนี้โลกเดือดแล้วไม่ใช่โลกร้อนนะคะ
เกินร้อนไปละ
ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์สำหรับภาคธุรกิจแล้วก็การใช้ชีวิตที่ทำให้เรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ยากอีกต่อไปนะคะ
ค่ะ
อ่า ปีนี้เนี่ยจัดเป็นปีที่ห้าแล้วนะคุณ
ค่ะ
นะคะ ก็เลยอยากให้คือ คืออยากจะสร้างการมีส่วนร่วมอ่ะ
อืม
แล้วก็ระดมความคิดเนี่ยที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง แล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมทำทับ เอ่อ ในเรื่องของ sustainable business นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ net zero lifestyle นะ
อืม
lifestyle คือต่อไปเนี่ยเราจะต้องเป็น Gen X ที่เป็น net zero lifestyle นะ
ใช
อ่า ก็คือ
่
lifestyle ของเราทุกวันจะต้องคิดถึงการไม่ปล่อยคาร์บอน ไม่สร้างภาระให้โลกนะ
อือฮึค่ะ
นี่ฉันชอบคอนเซปต์แบบนี้มากเลย ไปไหนเนี่ยเดี๋ยวบอกเลย อ่า ไลฟ์สไตล์คุณเป็นไง เป็น net zero ค่ะ นี่คือมันรู้สึกมันเท่มาก
เออ ต้องทำให้ได้ด้วยนะ ไม่ใช่พูดได้อย่างเดียว
ทำ ตอนนี้พยายามทำอยู่ทุกอย่างเลยคุณ
อืม ค่ะ
แยกขยะหนึ่งเลย
อ่า
ง่ายๆนะ
แล้วก็พยายามทำอะไรก็คือแบบลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นจากตัวเราอะให้น้อยที่สุดหรือไม่ให้ไม่ให้เกิดขึ้นเลยก็ดีเนาะ
ทิ้งขยะให้ถูกวิธีอ่า ใช่ ใช่ แล้วก็ไปในงานนะ ไปหาความรู้เพราะว่าเขาจะมีหัวข้อเสวนาที่น่าสนใจ
ค่ะ
แล้วก็เจาะลึกทุกมิติเลย
อืม
มีหลายหัวข้อมากนะคะ
ค่ะ
เสวนากันทั้งวันเลยนะคะ ทั้งวันเลย ไปดูซิว่า เออ ตอนเนี้ยเราทำอะไรได้มั่ง แล้วก็ไปสำรวจเทรนด์ของโลกด้วย ว่าแนวทางการลดแก๊สเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ย แล้วก็เส้นทางของประเทศไทยในเรื่องของการมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำเนี่ย เขาทำยังไง พวกกฎระเบียบอะไรต่างๆ ที่มันจะออกมาในช่วงนี้ของต่างประเทศทั้งที่สหรัฐอเมริกาที่สหภาพยุโรปอะไรเงี้ย อย่างเช่นที่เราพูดกันบ่อยๆเรื่อง ซี แบม จำได้ไหม
ค่ะ
บิน
เข้าประเทศน่านน้ำเขา
สายการบินเนี่ย
เอ้ย น่านน่านอากาศเนาะ
จะ จะมี carbon tax หรือถูกเก็บภาษีคาร์บอนในกรณีที่คุณไม่ผสมน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพ
ค่ะ ชีวภาพ
หรือคุณปล่อยคาร์บอนเกินกว่าที่เขากำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เราไปดูจะมีการอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ โดยเฉพาะนี่ฉันอยากเห็นอะไรรู้ป่ะคุณ
อืม
พวก packaging อะ
อ่า
packaging ที่แบบ คือเขาเขายิ่งพัฒนามันยิ่งสวยเนี่ยเหมือนเหมือนเสื้อตัวเนี้ย
ค่ะ อ่ะ
เนี่ยคือผ้ามันนิ่มอะมันใส่ได้เรื่อยๆ ตอนแรกๆอะเราจะรู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าอะไร generation แรกที่ผลิตออกมา มันรู้สึกเหมือนมันยังแข็งแข็ง
แข็งเชยใส่แล้วไม่สบายตัวอะไรอย่างนี้
แข็งแข็งอยู่ใช่ไหม อ่า แต่ตอนนี้นี่คือแบบมันดีขึ้นมีดีไซน์ขึ้นแล้วมันไม่ใช่เสื้ออย่างเดียว
นุ่มเลยนะอ่าอืม
มีกระป๋องกระเป๋า มีรองเท้า มีอะไรนะที่เราเคยไปทำกันอะไอกระถางใส่ต้นไม้
กระถางต้นไม้อ่ะ ซึ่งวันหนึ่งก็จะสามารถย่อยสลายได้
ใช่
เพราะว่าในงานเนี่ยไม่ใช่แค่มีเวทีเสวนาอย่างเดียวไง
นะคะ อ่า
เขายังมีนิทรรศการอ่า
นิทรรศการอืม
มีอะไรแปลกใหม่ๆให้เราเข้าไป
ใช่
ดูเข้าไปลองทำตัวอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
ก็ลองดูสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องนี้
ใช่ อืม ใช่นะคะอ่ะ
เนาะอืม
แล้วก็มีเคสต่างๆให้เห็นว่า ทั่วโลกตอนนี้เขาทำอะไรบ้างเรื่องความยั่งยืนใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ดิฉันชอบมากเลยเนี่ยมีเรื่องของการบริหารจัดการพลาสติกที่ใช้แล้ว
อ่า อืม ค่ะ
แยกทิ้งเทิร์นอ่าเป็นการเพิ่มมูลค่า
อืม
เราจะได้รู้จักวิธีการคัดแยกขยะ
อือฮึ ใช่
อย่างถูกต้อง
ทิ้งยังไงอะไรยังไง
ทิ้งยังไงอ่ะแล้วเขาจะไปทำอะไรต่อนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เพื่อให้พลาสติกตรงนั้นอ่ะกลับมาใช้ได้ใหม่เพิ่มมูลค่าได้ใหม่ในฉันชอบตรงนี้มากเลย
อ่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยคือเราสองคนไปแน่ๆวันศุกร์นี้นะคะ
นะคะ อ่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไปนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ไปแฟนรายการของเรา
อืม อืม
ดูเลยไทยนิวออนไลน์มีแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
Energy Time ออนไลน์มีแน่นอนนะอืม
เดี๋ยวมา นะคะอืมวันศุกร์นี้นะคะสิบแปดตุลาคมนะคะที่
ค่ะ ถ้าใครว่างก็ที่สยามพารากอนพารากอนฮอลล์ชั้นห้า
ชั้นห้าพารากอนฮอลล์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแหมโหเอามาไว้ข่าวสุดท้ายเลยกว่าจะเฉลยว่าแบบแหมเสื้อยืดตัวนี้มันเท่ยังไงอืม
อ่าแล้วก็ย้ำอีกนิดนึง ถ้าเข้าไปร่วมงานเนี่ย คือลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะ
อ่าใช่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 
อ่า อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่นะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์สดของเราวันนี้หรือว่าติดตามย้อนหลังนะหรือว่าจะดูอีกสามวันข้างหน้าเราก็ไม่ว่ากันนะ
อืม ค่ะ ขอบคุณทุกคนอยู่แล้วที่เข้ามาดูเนาะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เรามีช่องทางเยอะแยะมากมายในการรับชมรับฟังหรือว่าเสพข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม Facebook Fanpage นะคะ YouTube Channel Instagram TikTok นะ
พอสค่ะ
Podcast แล้วก็ X ด้วยนะคะอืมวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืมใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า